กับรถ TOYOTA FORTUNER ค่ะ คันนี้พิเศษเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นดิสสี่ล้อไปเลยค่ะ สองพันสิบแปด แท้นะคะ เลขไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นพามาชมรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ กับรถ TOYOTA FORTUNER ค่ะ คันนี้พิเศษเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นดิสสี่ล้อไปเลยค่ะ สองพันสิบแปด แท้นะคะ เลขไมล์แสนต้นๆเท่านั้นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ รถของเรานะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลค่ะ มั่นใจเลขไมล์แท้นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ คันนี้พิเศษตรงปี สองพันสิบแปด ดิสสี่ล้อ แถมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าทั้งสองตัวเลยนะคะ เอ็มพาชมรอบคันนะคะ มาดูหน้างานจริงกันได้เลยนะคะ ที่รถดีเด็ดออโต้ค่ะ ปักหมุดเลย เปิดบริการทุกวันเลยตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ เรื่องการขับขี่ของ Fortuner นะคะ ขับขี่นี่เรื่องน้ำท่วมก็ไม่กลัว รถยกสูงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขับนิ่ม นั่งสบายค่ะ แอร์เย็นครบทุกจุด ความปลอดภัยของ Toyota ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังก็เป็นมีกล้องมองหลังนะคะ ชัดๆเลยแบบนี้ ประตูด้านหลังไฟฟ้า คล้ายๆกันค่ะกับรถปี สิบหก ที่เอ็มตัดคลิปบ่อยๆ ไลฟ์บ่อยๆนะคะ อ่า ก็เป็นด้านหลังค่ะ เก็บของสัมภาระได้จุกๆอยู่แล้วนะคะ อันนี้พับเบาะขึ้นนะคะ แอร์เย็นครบทุกจุดอยู่แล้วค่ะ โตโยต้า คันนี้กุญแจสองดอก ยางอะไหล่ เครื่องมือแม่แรงครบค่ะ ประตูด้านหลังก็ไฟฟ้านะคะ อย่างว่าค่ะ สิบปากว่าก็ไม่เท่ามาดูเองนะคะ มาดูได้เลยค่ะ รถของเรานี่ให้ดูกันแบบสภาพแบบอย่างนี้เลย รถเข้ามานะคะ ให้เห็นเลยว่ารถลุยจริงๆ แต่ถ้าเมื่อไรล้างแล้วดูดฝุ่นเช็ดนะ เอี่ยมจริงๆค่ะ รถสวยเลยค่ะ แม้เป็นสีบรอนซ์เงิน แหม รถโฉลกนะคะ เข้าได้กับทุกวันนะคะ มาดูภายในนะคะ เป็นเบาะ เบาะหนังนะคะ อ่า นี่ไม่มีหนังนะคะ รอยย่นก็ถือว่าน้อยมากๆเลยค่ะ เบาะไฟฟ้านะคะ ปรับพนักพิงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้หมดเลย ระบบก็เป็นระบบ push start นะคะ กุญแจ เอ่อ พวงมาลัยก็แบบ multifunction เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้เลย อ่า เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดกิโลเมตรค่ะ หน้าจอนะคะ มีระบบนำทางนะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลย ครบครันค่ะ FORTUNER รถอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ คันนี้ถือว่ารอยน้อยมากๆเลยค่ะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ดิสสี่ล้อไปเลย เครื่อง สองจุดสี่ เกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ วันนี้ราคาค่ะ จัดไปค่ะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ออกข้างไปแดงล้านกว่าเลยนะคะ รถปี สองพันสิบแปด ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง รถ สี่ ปีเท่านั้นเอง โอ้ใช้ได้กันอีกยาวๆค่ะ กับรถ TOYOTA FORTUNER อึดทนค่ะ ขับเหยียบกันได้ ห้าแสน โลสบายๆเลยค่ะ สี่ปีก็ใช้ได้กันอีกยาวๆเลย รถนี่เข้าศูนย์อยู่ตลอด ตกต่อปีตอนนี้ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าโลนะคะ คุ้มค่ะ ใครได้ไปคุ้มเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แบบนี้นะคะ ราคาพิเศษกับรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ได้ตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีเลย สามารถซื้อเงินสดได้ค่ะ เข้ามาคุยเงื่อนไขกับเราก่อนได้นะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมก็แจ้งเอ็มได้เลยนะคะ แต่ก็อยากให้มาดูหน้างานเลยค่ะ รถมาคันเดียวด้วยนะคะ รถปี สองพันสิบแปด แบบนี้ มีประวัติการเข้าศูนย์บำรุงรักษานะคะ ตามรอบเลยค่ะ เอ็มยินดีให้ดูเลย โอ้รถลุยจริงๆค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ พายุเข้าแบบนี้ รถยกสูงไม่มีกลัวค่ะ ครึ่งล้อก็ยังไม่กลัวเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเอ็มนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆให้ได้ดูทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ เอ็ม อาร์ ดี ดี ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ